ผู้ที่สนใจนะคะในส่วนของ NocNoc ด้วยนะคะสำหรับงานในวันนี้ค่ะ NocNoc ร่วมกับหอการด้านธุรกิจจากหลากหลายวงการต้องเรียกว่า Successful Management ค่ะ ความสำเร็จบริหารได้นั่นเองนะคะ
มีการถามถึงว่าเอ๊ะ NocNoc เราเปิดมากี่ปีแล้วนะครับ จริงๆอาจจะเปิดเริ่มต้นเล็กน้อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันมีชื่อผู้ถือหุ้นหลักๆ อยู่สองรายก็คือ ห้าสิบฝั่งของตัว บี ทู ซี ที่ทุกคนเองก็ต้องมีบ้านมีที่อยู่อาศัยที่พัฒนาส่วนของที่ เราเรียกว่าพยายามเข้ามาช่วยเหลือในขาฝั่งของ NocNoc for Business จากกลุ่ม บี ทู บี กลุ่ม บี ทู บี เองจริงๆจะไม่ใช่กลุ่ม บี ทู บี ที่ซื้อมาขายไปคาเฟ่ต่างๆนะครับ ก็เข้ามาซื้อสินค้า NocNoc ผ่านแพลตฟอร์มมากขึ้นก็จะเห็นว่าธุรกิจของทุกคนได้ให้ทั้งไอเดียให้ทั้งความรู้รวมถึงใครก็ตามที่เกี่ยวข้องได้เลยเขาจะมีการทำเวิร์กช็อปต่างๆ ให้รวมถึงการแนะนำทำหนุนชุมชนการทำร้าน การทำทุกอย่างก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้และทำส่งได้ งั้นยังไงก็ตามวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณอธิพงศ์
ประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีนะครับ หอการค้าจังหวัดอุดรธานีมีนโยบายการดำเนินงานผ่านการขับเคลื่อนองค์กรในสามมิติภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนให้มีขีดความสามารถในการค้าที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยและก็ของอุดรด้วยกัน เช่น กลุ่มร้านอาหาร กลุ่มร้านค้าอสังหาริมทรัพย์ รวมแล้ว มีมากกว่า หนึ่งพัน รายด้วยกัน เราจะสร้างความเชื่อมั่น ร่วมกันสร้างสรรค์และช่วยกันผลักขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
หอการค้าจังหวัดอุดรธานีด้วยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญนะคะ ก็เดี๋ยวภาพแล้วก็วิดีโอต่างๆ ก็จะถูก
ค่ะ จริงๆเมื่อกี้ทางคุณเต๋าที่ส่วนของวิสัยทัศน์ให้ทุกท่าน ได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะมันจะได้เกิดการเชื่อมโยงว่าอ๋อแล้วเรานะคะเรามุ่งมั่นที่จะให้น้องๆเป็น Home and Living Destination นะคะกับให้คนไทย